เล็บเหรอ
มามามาหนองน้ำมา เดี๋ยว
หนองน้ำอีกแล้ว
ลองจะลองใช้จอยเล่นดูเว้ย
มันมันยอดฮิตขนาดไหนไอ้หนอไอ้ด่านเนี่ยยอดฮิตมากบอกไว้กันนั่นแหละ
เออ ผีเรือก็วะ
นี่
เยี่ยม
มาแล้วนี่
นาเป้มาแล้ว
ใช้จอย
นาเป้มาแล้ว
นี่ผ้าค่ะ อุ้ยโห เร็วมากเอ้ยผม ใช้นี่ดีกว่าโอเค นี่พาค่ะ
มีอะไร
เขาไม่มีให้เธอ้
โอ ย
ยันยัน ปักขวางกับดัก
โอเคมันไปแล้ว
แหวบเรียบร้อย
เยี่ยม มีแค่เอียคิวใช่ไหม
ได้ยินเสียงครับ ตัวตัวอะไรบอกเลยนะ
อ๋อ อุ้ยเจอบั๊กแล้ว
เฮ้ยเจอ
แต่สีนี้
อาทิตย์แล้ว
สีนี้
โอ้เชิด
ดัก
เอิร์ธ
สถิตแล้วไงต่ออ่ะ
ดักแม่งทั้งปัดดักตัวตัวอะไร
เออ เออกูบั๊กเหมือนมึงเลยเอิร์ธ
ตัวอะไร อ่ากูว่าแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ตบ
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ตบ ใครก็ได้ตบดิฉันหน่อย <laughs> ดิฉันบั๊ก
เฮ้ยเบลเบลไปนะเบล
ดิ
เบลยา
ดิ ดิฉันบั๊ก นุ่นตูตูบั๊ก
เบล ไปนะเบล เบลยา
ชิบหายแล้ว
เบลยาเจอเบลอะบอล
อ๋อเหรอ
เออเบลเบล เชี่ยเอ้ย แค่ skill แค่ ulti เบลมานะคือกูตายแน่นอนแม่งอยู่ในนากูวิ่งไม่ได้
เออ
เอ้ย ช่วยด้วยตูบั๊กตูบั๊ก
ให้ผีมันตบปอนให้ผีมันตบเดี๋ยวหายเลย
โอ๊ย ตาย
ผีตบนี่คือหายเลยปอนเชื่อกู กูเคยดองอยู่
แป๊บหนึ่ง
อียันออกมา
หาผีก่อน
ใครเจอพิธีอะไรบ้างไหม ไอ้ธงทูบ
หาคุย
ตอนนี้
นุ่นเสียกระตุกยาก
นั่นไงตบดิฉันหน่อยค่ะเร็วค่ะเร็ว ใครตายวะ
บอกเขาทำไม
ตบดิฉันด้วยค่ะเออดีมากดิฉันขอบพระคุณแป๊บหนึ่ง
บักอีกแล้ว
เออ help me
ตบกูหน่อยเออนั่นแหละตบกูด้วยเออนั่นแหละ นั่นแหละดีมากดีมากดีมา
<laughs>
ก
เหมือนเหมือนแบบ
จิตวิทยาใครเอามานี่
เหมือนแบบซาดิส
ไอ้มันมามาหากูมันว่าเฮ้ยปิดประตู รอแป๊บ เออว่ะ เออว่ะ กูลืมไป กูลืมไป skill เบลของคือเติมตามรอยเลือดเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้
E E E เปิดรอไว้รอไว้
ยเอ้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 ยขอโทษนะบอล
เอิร์ธมึงล่อมาทำไมเนี่ย
ลงตูดแล้ว
กูกำลังหาของไว้ อึ๊บนี่ไงจุกมาสเตอร์
เออ
อันหนึ่งนุ่นกำลังช่วยเจ้า
นาเป้คนนี้ตายแล้ว
ห่วยเอ้ย เดี๋ยวช่วยกัน
นาเป้คนนี้ตายแล้วช่วยนาเป้ที
แป๊บหนึ่ง
ติ๋มติ๋มผีอยู่ข้างหลัง
โอ้แล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกลางโลก
ช่วยนุ่นแล้วช่วยนุ่นแล้วเว้ยช่วยนุ่นแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยมันกลางโลก
ช่วยนุ่นแล้วช่วยนุ่นแล้วเว้ย
ช่วย ช่วยหนาถี
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเปิดกล่องก่อนเอา เอาใหม่เอาใหม่เปิดกล่องใหม่
ช่วยหนาถี
ได้ละได้ตะปูได้ตะปูมา เอ็งอยู่ไหนวะเอ็งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจออีเบล
ช่วยหนาด้วยหนาอยู่ในบ้าน
ตายตรงไหนวะเนี่ย
ไหนก็น่ามาหากูหน่อยกูกู
แป๊บนึง
ให้เก็บไม่ได้
Q Q E
เอ อตีมตายหนึ่งโอ้ไม่นะเหลือพวกเหลือพวกมึงแล้ว
อุ้ยโอ้โหมันเกิดต่อหน้าเลยปิดประตูใส่ด้วย
โอเคกูคิดผิดแล้วที่จะเจอเจอเบล
เก็บอึ๊บโอเค
นั่นไม่ใช่วิญญาณฉัน
อุ้ยว้ายอือหืออือหือเจ็บจริงๆ
ใครไฟ เออกดสติ๊กเกอร์ตรงไหนวะเออ
กูตายแน่ๆเลยกูตาย เฮ้ย
เร็ว
ไอ้เดี๋ยวกูมาช่วยกูหน่อยดิ
อื ม โอเค
นะเปเออวิญญาณอยู่นี้อยู่ตรงนี้
ผีที่ไหน
วิญญาณวิญญาณข่อยอยู่ตรงนี้ ทิ้งตีมไปก่อนก็ได้พอตีมมันเหลืออีกตั้งเยอะกูจะหายไปแล้วปอน
อยู่ไหน วิญญาณอยู่ไหน
นี่เป็นไงล่ะ
กูจะหายแล้วภายในสิบวินาที กูตายอุ้ยใครเก็บทันใครเก็บทันอุ้ยเจนเจน
ขอ
ไหน
เก็บทัน
ไหนอะอยู่ไหนอะ
หารูปปั้นหารูปปั้นพระหารูปปั้นพระ ยังไงเออ
แล้วปั้น
วิญญาณใครไม่รู้นะ
โอ้ย
ตายเหรอ
ตาย
เอ้ยเอ้าคือใครเนี่ย
โอ้ โอ้ขอบคุณมากเลย
ตามหากูไว้หน่อย
แป๊บหนึ่ง
เอ๊ะ
เดี๋ยวฉันไปช่วย
เราไปตามหาเขาหนึ่ง
โอ้ทำไมมัน double kill เนี่ย
รวมกันเราอยู่
โอ้อยู่ตรงนี้เอาใครดีเอาใครก่อนดีเอาแตงดีก่อนแล้วกัน
มามา
เอาชุกสิ ชุกชีวิตเออนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไอ้เอ้ยกูบอกอย่าพึ่งกูไปแล้ว
เออรอไว้รอไว้
เอ้ยติดประตูไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ติดประตู กูตายของจริง
มันมาแล้ว
กูมาค้ำตายแล้ว
ไอ้กูชกแม่งเลย
เข้าตุ่มเข้าตุ่มเข้าตุ่มหาตุ่มเร็ว
ผีมันยังไม่ตายต้องทำพิธีก่อนไอ้กอมันหายไปก่อน มันมีบาเรียรอบตัวมัน
โอ้ดู
ครับ
มึงมานี่ ผีชอบผีชอบผีกูชอบกูชอบ
ใครอยากลองเล่นเป็นผีลองดูไหม เล่นได้นะ
ตอนนี้กูกลัวมาก
เล่นปรับผีเล่นได้แล้วเป็นผีอ่ะ
เฮ้ยตาย
เออตาย
ไม่นะ
เหลือใครวะเหลือเหลือติม
อีหน้าผีเบลอี
เหลือติม ติม
เดี๋ยวติ๊มคนเดียวแล้วเว้ย
มันมาแล้วติมมันมาแล้ว
<laughs>
รีบเหลือนะนะ เจนขอลาก่อน
โอ้โห
ชิบหาย
อุ้ยอื้อหือ จูกมาสเตอร์ก็ไม่ได้ผล
ไม่น่ารอแล้วล่ะไม่น่ารอแล้วล่ะเออน้ำมนต์ก็ไม่ได้
โอ้ชิปแล้วตาย
เออ
<laughs> ขนาดตายยังเท่เลยอื้ออื้ออื้อ เสียงติม อื้อหือ
โอ้โห
โหดร้ายจริง
ถ้าเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะบอกเลยว่าสาวยันเต็มตัวเลยปะ
ๆใช่ <laughs> โอ้ยล้มเหลว
อะไรวะเนี่ย